ดีครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ในช่องเล็กกับชาครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการเก็บบักแอปเปิลพันธุ์พิ้งเดดี้ครับในประเทศอิสรเอลในเขตภาคเหนือครับเมืองชะอันครับว่าสิมีวิธีการเก็บแบบไหนไปรับชมกันเลยครับผม
นี่ครับผมนี่ครับรถไถครับในการเคลื่อนย้ายครับผม นี่ครับผม สิยกขึ้นครับปึ๊บ สิยกฟานไถขึ้นก็ยังบ้านเฮานี่ครับผม นี่ครับ การเคลื่อนย้ายบล็อกครับเพิ่นสิใช้รถไถครับ นี่ครับ พี่พันธุ์ครับผม ในการเคลื่อนย้ายครับ ผม ก็สิเป็นร่องประมาณสัก 2-3 เมตรครับผมเพื่อไว้ สิวางเป็นจุดเป็นจุดไปครับ นี่นะครับ
รุ่นเดียวนะ
เอาหมูตัวนี้
มู่กันเลยเรียกแล้วกันตอนอนุบาลเนาะ
เบาทิวครับเบาทิว
นั่นเอาไปแล้วเอาอยู่บ่สวัสดีครับ เดี๋ยวเพื่อนนะครับ
นี่ครับ นี่ครับเบาทิวครับผมเนี่ยสีเต็มบล็อกแล้วครับผมเนี่ย
เบาอุดรครับ
นี่ครับ
เฮ็ดโอเฮ็ดโอ
เห็นโอครับวันนี้ครับ
โอ้โห
เห็นโอที่1 ชั่วโมงครับผม
เบียกมาให้
นี่ครับ นี่นะครับวิถีชีวิตเฮดโอครับผมนี่ครับสีเต็มบล็อกแล้วครับผมบล็อกนี่ก็เต็มแล้วก็เศร้าแล้วครับนี่เบาทิวครับทีมงาน
โดนกันแล้ว
อันหนุ่มอุดรครับผมนี่ครับ
อุดรครับ
นี่ครับ เต็มบล็อก
อุดรเนี่ย ไปมาแล้วก็สัวครับ
นี่ครับ นี่สี่มานี่เงินเบิดทุกคนครับนี่ครับ แต่ว่าสิหูจักเก็บบ่ครับ นี่นะครับผม
คุณนะ ว่าหวานแล้วบอกครับ
ยังอีพันมาไหนก็อีพัน
มาโลดมาโลด
มาโลดมาโลดพอมา
เออ
บ่ต่ำกว่าเดือนนะจักบาทว่าท่านส่งเงินส่งกลับบ้าน40,000ได้บ่ครับ
40,000นี่ละ 40,000-50,000 นี่ละ
อ๋อ 40,000นี่ 40,000นี่ก็ได้อยู่ครับ 40,000-50,000เดี๋ยวแต่ความขยันของแต่ละคน
เออ เดี๋ยว
เห็นว่ายังไงมันคิด
จากนั้นว่าหน้างานนี่หน้างานคือหมายถึงว่ามีโอหลายช่วงนี้ก็หน้าฝนมันก็บ่ค่อยมีโอ
เนี่ยเพราะว่าหน้านี้มันหน้าหนาวพอมากกับฝนเนาะพี่พันธุ์เนาะ มันก็บ่ค่อยมีโอครับช่วงหน้างานก็เดือนละพี่พันธุ์ช่วงหน้างานโอ้ยหลาย
ช่วง มีนา
มีนาเป็นต้นไปเนาะครับเนาะโอ้งานสิหลาย
แม่น งานของมีนา
นี่แหละครับชีวิต
มีนาตุลา
แรงงานไทยใน อิสราเอลครับโซนภาคเหนือนี่ครับส่วนมากก็สิเป็นสวนผลไม้เนาะพี่พันธุ์เนาะ
แม่น
ก็สิมีฟาร์มงัวเล็กๆน้อยๆ
แม่น
ฟาร์มงัวฟาร์มไก่แต่ว่าส่วนมากเป็นสวนผลไม้หลาย
งานเกษตรงานสวนงานผลไม้นี่ละหลาย
นี่นะครับ
กันมาแล้วก็ได้สู้
เห็นแล้วก็ไม่สู้
เพื่อครอบครัวผู้อยู่บ้านก็เบิ่งเอาเด้อนี่ล่ะการวิธีหาเงิน
ผู้ลูกเมียอยู่ทางบ้านที่ว่าย่าน
นี่ครับ
เออ
ผัวมีผู้สาวนะครับ เบิ่งเอารถมีแต่บักเถิกครับพี่นี่
นี่ครับนี่ครับ
ผู้หญิงบ่มีดอก
<laughs> มีผู้ยิ่งแล้วครับนี่ครับบ่ต้องย่านครับ
เป็นไปได้ยากที่ว่าสิ
เออ
แต่เมียเนาะ
แม่นบ่เบาเที่ยว
ครับ
บ่มีนอกลู่นอกทางแน่นอน
เดือกยุ่งกันอยู่นี่
นี่ครับมีบักเถือกครับนี่ครับ นี่ครับทีมงานอันสามคนนี่ครับเป็นทีมงานหนุ่มอุดรครับผมนี่ครับ
อืม
ผมกับทีมงานหนุ่มอุบลครับ
พอดีว่ากำลังสิเรียนมาแต่ว่าลูกเมียคิดถึงผัวว่าย่านผัวมีกิ๊กนะครับ
อืม
จังได๋ก็บ่มีครับ
เนี่ย
บ่ ถูกแรงมากกับน้ำเขา
มือหนึ่งเบาที่เห็นผู้หญิงบ่แต่ละมือ
โอ้หายากครับหายากบ่มีบ่มี
<laughs> บ่เห็นเลยเนาะ
บ่มีครับ
คันพวกเขานี่โตเมืองเนาะจังสิเห็นผู้หญิง
ตื่นมาเขาหน้างานเขาป่าเขาสวนแล้วครับ มีโอกาสจะไปพ้อผู้หญิงครับ
ผู้หญิงกับผู้หญิงคนบ้านเขาเนาะ บอกกันก็บ่ฮู้เรื่องหรอก
เจ้าก็บ่เว้านำดอก
<laughs>
เออ
นี่แหละครับวิถีชีวิตครับผม การทำงานครับเก็บแอปเปิลพันธุ์ พิงเลดี้ครับผมนี่ครับ
เนี่ยเอามาเบิ่งไกลๆนะครับเด้อเป็นตาแซ่บพี่ยังนี่
นี่ครับ นี่ครับ
อืม
ขายแพงแพงที่สุดบ่พันธุ์เนี่ยอันพันธุ์อันพิงเลดี้ราคาดีกว่าหมู่ครับพิงเลดี้
แม่น ราคาดี ปีกายซ้ำนี่บ่เอานี่ปีกายนี่เออ ปีนี้เป็นราคา เออ
นี่แหละครับตัวไหนตัวไหนบุดีเขาดึกทิมอย่างเดียวบ่พัน
แม่นต้นใหญ่น้อยๆแน่
น้อยน้อยเขาทิมอย่างเดียว
น้อยคักหลายเฮาก็บ่เอา
นี่ครับเป็นกระคัดเกียรติทั้งเพิ่นครับ คือดากจังซี่ครับตูดมันนี่ครับมันสีดำๆเกินบ่ให้เอาเลยครับสภาพโดยรอบก็งามครับนี่
อืม
ทิมอย่างเดียวครับ
แบบนี้ครับ
แบบนี้ครับ <laughs> แบบนึงครับนี่เป็นตะปุ่มตะปั๊มนี่ครับ
อืม
มันก็บ่เป็นตะแสบก็เอาทีมครับผม
เออ แต่แม่นบ้านเฮาไปเฮ็ดน้ำปั่นไว้
แม่นครับขายได้ดีนะครับเนาะ
อืมแปรรูปได้หลายอย่าง บ่ให้ทิ่มแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังกันเนาะครับเนาะฝากไว้ซ้ำเองครับฝากกดติดตามกดไลค์นะครับแล้วสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ สวัสดีครับผม